ทุกคนค่ะ การตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่ต่างจังหวัด ถือว่ามีข้อดีเยอะมากๆเลยนะ คือแล้วก็เป็นข้อที่สำคัญของชีวิตด้วย สำหรับน้องเอ๋แล้วนะคะ เรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ตอนเย็นน้องเอ๋ก็จะพาลูกๆมาออกกำลังกาย นะคะ แล้วอยากเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนค่ะ เพราะว่ามันสวยมากอะ น้องเอ๋ก็มาวิ่งในซอยบ่อยมาก และนี่คือซอยบ้านน้องเอ๋เองนะคะ ซอยบ้านคุณแม่ค่ะ น้องเอ๋มาวิ่งบ่อยแล้วก็วิ่งไปแล้วก็ชื่นชมไปไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากสักที วันนี้ก็เลยว้า เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนหน่อย มากับลูกๆค่ะ คนโตถ่ายคลิปให้นะคะ คนเล็กก็วิ่งกันไปเดินกันไป มีน้องหมาด้วยนะคะทุกคน เนี่ย สำหรับน้องเอ๋นะ เรื่องสุขภาพเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ คือที่เนี่ย อากาศมันดีมากเลยค่ะ ต้นไม้มันเยอะมากๆ มีพืชไร่พืชนาพืชสวนข้างทางเห็นไหมคะ อ่าแล้วมีวิวมีภูเขา น้องเอ๋กำลังวิ่งขึ้นเขาอยู่นะคะ เป็นเนินเขาเห็นไหม ต้นไม้อากาศสดชื่น บริสุทธิ์ที่สุด คือถ้าคิดจะมาอยู่ต่างจังหวัด แล้วเราเน้นเรื่องสุขภาพทุกคนจะไม่ผิดหวัง ในฐานะที่น้องเอ๋ตัดสินใจย้ายกลับมาแล้ว ก็ขอแนะนำสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังคิดว่า เอ๊ะอยากกลับมาอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้านึกถึงสุขภาพ เป็นอย่างแรกกลับมาเลยนะคะ มัน มันดีต่อใจ มันดีต่อสุขภาพจริงๆ แล้วตอนนี้ทุกคนพระอาทิตย์กำลังตกดินน่ะ แดดตอนเย็นเนี่ยมันเป็นแดดที่ดีนะคะ วิตามินดีจากแดดตอนนี้กำลังดีเลยไม่ทำร้ายผิวนะคะ แล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะคะ ในเมืองก็ดีนะคะ ในเมืองก็ดีทุกอย่าง เพราะน้องเอ๋ก็มาจากในเมืองแค่อากาศสู้ต่างจังหวัดไม่ได้แค่นั้นเอง แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะ มันเป็นเรื่องสุขภาพ เจ็บไข้ได้ป่วยกันบ่อยเนาะ มลภาวะค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะ น้องเอ๋ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ บ้านน้องเอ๋ นะคะ ก็คืออำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา อำเภอที่น้องเอ๋อยู่อะค่ะ เป็นอำเภอที่แบบ ทำการเกษตรเยอะ ต้นไม้เยอะนะคะ ทิวเขาต่างๆอะไรเงี้ยเยอะ อ่า แล้วก็เนี่ยซอยบ้านน้องเอ๋นะคะ ถ้าไปกลับจะ ความยาวจะประมาณ สอง กิโลเมตรได้นะคะ ไป หนึ่ง กิโลกับ หนึ่ง กิโล ส่วนขากลับนะคะ อันนี้วิ่งลงแล้วนะ ก็จะเห็นพืชไร่ พืชนาพืชสวน ของ ชาวบ้านพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ แล้วก็มองไปสุดลูกหูลูกตาก็จะเป็นทิวเขา เนี่ย พี่ๆทุกคนค่ะ ดูบรรยากาศ มันสวยมากๆเลยสำหรับน้องเอ๋นะ มันคือสวรรค์จริงๆ ซอยแต่ละซอยนะคะ ที่นี่ก็จะค่อนข้างเงียบสงบไม่ไม่ได้มีรถวิ่งผ่านอะไรนะคะ ยกเว้นบริเวณถนนด้านนอกอะค่ะ ก็จะมีรถผ่านบ้างอะไรเงี้ย แต่ตามซอยต่างๆเนี่ยพี่ๆดูนี่คือซอยบ้านคนตามต่างจังหวัดนะคะ เนี่ยทุกคนค่ะดูดิ นี่คือซอยบ้านคนจริงๆนะ มันแบบทำไมมันสวยขนาดนี้ ทุกครั้งที่มาวิ่งน้องเอกก็รู้สึกแบบนี้ตลอดนะคะ แต่ว่าไม่ไม่ได้ตั้งใจ เขาเรียกว่าอะไร คือตั้งใจวิ่งอย่างเดียวก็เลยไม่ได้อัดคลิปมาให้ดูสักทีนะคะ วันนี้ก็เอ๊ะอัดคลิปมาฝากพี่ๆซะหน่อยสิ คือมันสวยเนี่ยค่ะ หน้าบ้านน้องเอ๋ค่ะ นี่มะม่วงผักเผือกนี่สวนน้องเอ๋เอง นี่คือบ้านน้องเอ๋ค่ะ ทุกคนหน้าบ้านคือปลูกต้นไม้ช่ำนะคะ หน้าสวนนะคะเนี่ยค่ะ ซอยบ้านน้องเอ๋เนี่ยพี่ๆดูดีสวยขนาดไหน เห็นไหม และนี่คือทางเข้าบ้านเนี่ยคือบ้านคุณแม่น้องเอ๋นะคะ แล้วน้องเอ๋ก็มาอยู่ที่นี่น้องเอ๋ก็ไม่ทำให้ที่นี่เสียบรรยากาศก็คือปลูกผักผลไม้แบบสวนอนาทรัพย์นะคะป้ายป้ายสวน น้องเอ๋ก็ปลูกผักผลไม้แบบผสมผสาน เข้ากับบรรยากาศที่ดีอยู่แล้ว ก็คือน้องเอ๋ก็รักษาบรรยากาศดีๆแบบนี้ต่อไป เห็นไหมคะ อันนี้คือจะวิ่งออกไปทางปากซอย เป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยค่ะดูดิ เห็นไหม โอ้ยวิ่งไปชื่นชมไป อุ้ยเสีย เสียใหม่ค่ะ เสียใหม่บอกสู้ๆค่ะเจ๊ อ้าวทุกคนเนี่ยแหละค่ะ มากับลูกสาว พอวิ่งไปถึงปากซอยแล้วก็วิ่งกลับอีกค่ะ อ่าสองโลกว่าแล้วนะทีนี้ ก็ประมาณสองโลกว่าแล้วค่ะวันนี้ กลับมารอบที่สองแล้วอ่ามาพักเหนื่อยกันตรงนี้นะคะ เด็กๆก็วิ่งกันจนแก้มแดงเลยค่ะ แต่มันสดชื่นนะคะ มันสดชื่นและสนุกมากๆ ก็เอาบรรยากาศดีๆมาฝากทุกคนนะคะ